สำบายดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาเดินเจอเห็ดหูหนูด้วยค่ะ Can you point on the mushroom please? See? เดี๋ยวเก็บเห็ดหูหนู ไปตากแห้งจ้า เห็ดหูหนูฝรั่ง ดอกบักเอฟเลยนี่จ้า เกิดอยู่ขอนไม้แห้ง โชคดีเลยนี่ เห็ดหูหนูกำลังสิหมดพอดีเลยจ้า นี่ หูบักเอฟเลย หูนี่ยิ่งใหญ่ค่ะ เอาไปอบแห้ง มื้อนี้อยู่ในป่า ออกมาย่างจ้ะ ลมแรงแล้วก็หนาวด้วย ประมาณห้าองศาจ้ะ โชคดีที่ได้เจอเห็ดพอดีเลย เห็ดหูหนูได้แล้วจ้า ถ้าเจออะไรดีๆจะเอามาถ่ายเบิ่งอีกนะจ้า แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ดูแลสุขภาพนะคะ Take care everyone. Bye bye. Love you.